สวัสดีผมชื่อแม็กนะครับ อยู่ช่อง Max Dechochai ผมมีน้องคนหนึ่งทักมาหาผมอีกแล้วก็น้องก็ทักมาว่าพี่ช่วยโปรโมทช่อง YouTube ให้ผมหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมขึ้นดูอยู่นี่ <laughs> ช่อง YouTube น้องเขาก็ทำเกี่ยวกับทั่วไปสายฮาตลกตลกตลกอะไรพวกนี้แล้วก็มีคลิปท่องเที่ยวด้วยเกม รีวิวของรีวิวช่องคนอื่นอ่ะเยอะแยะแล้วก็ทำเกี่ยวกับอะไรทั่วไปอ่ะทุกคน เดี๋ยวเข้ามาดูกันดีกว่า ว่าช่องน้องเขาผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วช่องน้องก็คือชื่อช่องอานัสทีวีนะทุกคนนะสายบ้านี่ อันแรก น้องเขาโอ้โหคนติดตามก็671คนนั้นทุกคนนะวิดีโอก็114คน ทำเยอะเหมือนกันเนี่ยเอาเรื่อง ส่วนใหญ่น้องเขาจะทำแบบคลิปวิดีโอสั้นๆอ่ะ 3-4 นาที มีคลิปเที่ยวด้วยเที่ยวพัทลุงโอ้โห intro มารีวิวโล่ รีวิวโล่อะไรอ่ะอุ้ย ใช่เหรอรีวิวโล่เหรอ ต้องเข้าดูนะทุกคนนะถ้าใครไม่ดูก็เข้าดูได้อานัสทีวี ทำเกี่ยวกับเยอะแยะเลย นี่ประธานบริษัทนี่ประธานบริษัทด้วย สุดยอดอ่ะน้องเขาอายุเท่าไหร่เอง13มั้ง ยังเด็กอยู่เลยทุกคนแต่ก็ถือว่ามีประสบการณ์นะทำไปเรื่อยๆน้องเดี๋ยวก็ เก่งขึ้นเรื่อยๆมีสปอนเซอร์เลยเหรอสปอนเซอร์จากช่องปาละโนหนึ่งที่เพิ่งเรารีวิวไปเมื่อกี้ รีวิวช่องเขาไปเมื่อกี้แต่ที่นูปาละโนหนึ่งอันนี้คลิปเยอะๆทั้งนั้นเลยทุกคน เลียก็มีนะทุกคนนะส่วนใหญ่จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นมากกว่า คลิปวิดีโอสั้นจะเยอะกว่าทุกคน แต่น้องเขาก็ทำคลิปตลกตลกอยู่นะ ฮาฮา โควิดอะไรอะโคโรนาลูกวีดพ่อเลยอะ สงสัยคุยคนเดียว ผมเคยเข้าดูอยู่นะอันเนี้ย เห็นไหม ก็ไปติดตามก็ได้นะทุกคนนะช่องน้องเขา ก็ไม่มีอะไรมาก อุ้ยคลิปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ส่วนใหญ่คลิป เดี๋ยวดูคลิปยอด นิยมก่อน คลิปยอดนิยมคืออะไรอุ้ยพัทลุง เดี๋ยวลองกดเข้าดูกันทุกคน นี่อย่างหล่อ หล่อสุดเลยเด็กคนนี้ก็ไปติดตามน้องเขาได้นะทุกคนน้องเขาก็ ทำคลิปออกมาเรื่อยๆทุกคนน้องเขาอยู่ ต่างจังหวัดนะไม่รู้ว่าจังหวัดไหนก็น้องก็รู้จักในเพจกลุ่ม YouTube อ่ะน้องก็ทักมาหาผมว่าพี่ช่วยรีวิวช่อง YouTube ให้หน่อยตอนที่ผมถึง 1,000 ซับอ่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็ 1,050 ซับแล้วทุกคน ยังไม่ถึง100อ่ะยังไม่ถึง 1,100 อ่ะ แค่ 1,050 เอง ก็ไปติดตามน้องเขาเยอะๆได้นะทุกคนนะ ชื่อช่องอานัสTVสายบ้านะทุกคนนะพิมพ์คำนี้นะอานัสTVสายบ้าเดี๋ยวดูวิวยอดรวมนี่อุ้ยวิวยอดรวมว่า 2,232 คน เป้าหมายของผมผู้ติดตาม 1,500 คน และรับชม 4,000 ชั่วโมง ให้ 4,500 ชั่วโมง ขอบคุณสำหรับทุกๆคนนะครับ นี่ <laughs> สู้ๆไปด้วยกัน คลิปนี้ก็มาโปรโมทช่องน้องเขาเฉยๆนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ไปกด Subscribe ช่องอานัสTVเยอะๆนะทุกคนนะ ให้ถึง 1,500 ซับที่น้องตั้งเป้าหมายไว้ โอเคทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า